วันนี้ลุงจะทำส้มไข่ปลา แต่ก็ใส่เนื้อปลาไปด้วย ปลาที่ใช้เป็นปลายี่สกนะคะ นี่ลุงล้างทำความสะอาดแล่เนื้อปลาแล้วก็แยกส่วนไข่ออกมานะคะ ไข่ปลา ล้างทำความสะอาดก่อน นี่ค่ะ นี่ไข่ปลา ส่วนของไข่ปลาเยอะพอสมควร ตรงนี้จะเป็นอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อใส่มีไข่ปลาด้วยใช่ไหมอ่า
อืม
นี่พ่อเขาจะ
พุงพุง
พ่อเขาแยกพุง พุงปลากับไข่ปลาอีกส่วนหนึ่ง ไว้ทำห่อหมกใช่ไหมพ่อ
อืม
อ่า แต่ส่วนถ้วยเล็กนี่เขาจะทำ จะทำส้มปลา อันนี้ ตอนนี้จะทำในส่วนของส้มปลาจะเอาเนื้อปลาที่แล่เอาก้างออกจากก้างแล้วนะคะ มาหั่นแล้วก็สับนะคะ สับให้ละเอียดใช่ไหมพ่อ หรือว่ายังไง สับให้ละเอียด มีหั่นเป็นชิ้นๆก่อนเพื่อง่ายในการสับ ปลาตัวนี้ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะคะ ซื้อมาจากตลาด ตัวละห้าสิบบาท ใหญ่ใหญ่อยู่นะคะ ตัวหนึ่งทำได้ ตอนนี้พ่อจะทำสองอย่าง เสร็จแล้วก็สับนี่นะคะ สับ สับ สับส่วนนี้จะเอาไปทำห่อหมก ปลายี่สกมีก้างเล็กไหมคะพ่อ มีอยู่นะ มันก็ต้องสับให้ละเอียด เนื้อปลามันจะสับง่ายกว่าพวกหมูเนาะ มันไม่เหนียว เหมือนกับพวกหมูพวกเนื้อไง เนื้อมันจะนิ่มจะนุ่ม เสร็จไปหนึ่งชิ้น อันนี้สับเนื้อปลาเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็ กระเทียมนะคะ ใช้กระเทียม เยอะไหมพ่อ เยอะอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ ลองดูก่อน ปอกเปลือกกระเทียมนะคะ กระเทียมที่ใช้ตอนตอนนี้ไม่ค่อยมีกระเทียมบ้านเราเนาะ นี่เป็นกระเทียมจีน กลีบเป็นจะใหญ่หน่อย แต่ความฉุนมันก็ไม่เท่ากับกระเทียมของไทยเนาะ ทุบนะคะ ทุบ เปลือกก็จะแกะง่ายขึ้นเนาะ
ถ้าลูกสาวแม่สมพรไม่รักลูกชายฉันจริงอ่ะก็ จะบอกตั้งแต่เนิ่นไม่ใช่ให้ไปซื้อเรือนหอแล้วก็เตรียมงานแต่งกว่าครึ่ง แล้วเนี่ยพ่อแกนะก็ไปเชิญเถ้าแก่เพื่อที่คอยสู่ขอทำอย่างเงี้ยมันเสียผู้ใหญ่นะลูก
ต้องสับไหม สับด้วย เนี่ยค่ะ กระเทียมก็ใช้ประมาณนี้ ประมาณสักกำมือหนึ่ง เทียบจากเนื้อปลาแล้วก็ไข่ปลาก็ ประมาณหนึ่งในสาม ถ้าถ้าเอาเนื้อปลากับไข่ปลารวมกันนะ กระเทียมก็จะประมาณ หนึ่งในสามของ เนื้อปลากับไข่ปลานะคะ เสร็จแล้วแกะเปลือกแล้วเดี๋ยวจะทำการสับเนาะ ส่วนประกอบเพิ่มเติมมีข้าวเหนียวนะคะ ที่นึ่งแล้วข้าวเหนียวนึ่ง ซื้อมาจากตลาดค่ะ อันนี้ลุงกำลัง จะเริ่มสับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวนั่นก็จะมีเกลือเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวจะใส่เกลือไปด้วย แต่ตอนนี้เราทำทีละอย่าง สับกระเทียมก่อน ค่อนข้าง ละเอียดหรือสับหยาบ ละเอียดหน่อยเนาะ แต่อาจจะไม่ละเอียดมาก เพื่อจะได้เข้าเนื้อปลา กับไข่ปลา ข้าวเหนียวนึ่งก็ซื้อมาจากตลาด ห่อหนึ่งก็ ใช้หมดไหม หรือว่าประมาณครึ่งหนึ่งหรือเปล่า ประมาณครึ่งห่อ เวลาสับกระเทียมมันชอบกระเด็นออกเนาะ เยอะอยู่นะพอสับแล้วเนาะอยู่เยอะ
กิน มา
อ่า กระเทียมได้แล้วนะคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
หยาบๆหน่อยๆ อ่าตอนนี้เราเอากระเทียมลง ไปใส่ในกะละมังที่มีเนื้อปลานะคะ
แล้วก็เกลือ
เกลือป่น ประมาณ
พอประมาณ
พอประมาณ อันนี้เดี๋ยวจะกะให้อ่าใส่มือไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ช้อนแกงน่าจะได้ เกลือป่นนะคะ
แล้วก็ผงนัว
<laughs> ผงนัวใส่ด้วยอ่ะนิดหน่อย <laughs> ไม่เยอะไม่เยอะอันนี้ไม่เยอะเห็นแล้ว แล้วต่อไปเราก็จะเอาข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนึ่ง ประมาณครึ่งห่อ เราซื้อมาจากตลาดห่อเท่าไหร่พ่อ หกบาท
บาท
ฮะ
หกบาท
หกบาทอ่าใส่ครึ่งห่อใส่ไปสามบาท <laughs> ประมาณปั้นหนึ่งเอาอย่างเงี้ยปั้น เออ อะไร อ่าข้าวเหนียวเราต้องไปละลายน้ำก่อนให้มันแยกเป็นเม็ดเม็ดนะ แยกเม็ดกันละลายน้ำก่อน
มันเป็นก้อน
อ่ามันต้องให้มันจะได้ทั่วถึงใช่ไหมเวลาเราไปคลุกกับเนื้อปลามันจะได้ทั่วถึง
อืม แล้วมันไม่แตกมันก็เป็นก้อน
อ๋อ เดี๋ยวข้าวเหนียวมันก็จะเป็นก้อนถ้าเราไม่บี้กับน้ำเนาะ ต้องเอาไปกระชอนไหม ขยำขยำให้มันเม็ดมันแตกว่างั้นเถอะ แตกออกจากกันมันจะได้ไม่เป็นก้อน อืม อันนี้ลุงเอาน้ำรินเอาน้ำออกแล้ว ข้าวเหนียวแตกเม็ดดี เอาใส่ไปด้วยกันเลย ใส่ไปในกะละมังที่มีเนื้อปลา มีกระเทียม เกลือ นะคะ ใส่ไปแล้วทำไงต่อ ขยำคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ให้เนื้อปลากับ แล้วไข่นี่ทีหลังใช่ไหมพ่อ ไข่ปลาเดี๋ยวค่อยมามาคลุกอีกทีหนึ่ง ขยำให้มันเข้ากัน ทั่วๆให้มันทั่วๆ แค่คนๆคล้ายๆว่าคลุกเคล้ากันเฉยๆเนาะไม่ได้ไปไม่ได้ไปเค้นไม่ได้ไปคั้นมันใช่ไหม คั้นปะ นิดหน่อย
มัน
คั้นนิดๆแม่แม่แต่ไม่ได้บีบซะจน เละเหลวเนาะ
เริ่มเหนียวแล้ว
อ่าเริ่มเหนียวเริ่มเข้ากันละ ทางอีสานเขาจะทำส้มไข่ปลา แต่ว่าเขาก็บอกว่าถ้าเฉพาะไข่ปลาเฉยๆเนี่ย มันจะแข็งไปนะคะ มันจะไม่นิ่ม เวลาทานจะไม่ค่อยอร่อย
สมเนื้อด้วย
เขาต้องผสมเนื้อปลาเข้าไปด้วย เห็นสีภรรยาบ่นอยากกินส้มปลา วันนี้ลุงจัดให้แล้ว แต่เรากินแบบสุกนะคะ เราไม่ไม่ถนัดแบบดิบ บางคนก็อาจจะชอบทานแบบดิบเนาะ มันก็คงได้รสชาติดีกว่ามั้ง <laughs> เราก็ไม่เคย แต่สุกมันก็อร่อยอยู่นะคะ ไปกินที่บ้านพ่อที่อุบลนะคะ อร่อย ร้านทำให้กิน เออ อร่อยดีเนาะ อยากจะให้สามีทำให้บ้าง ลูกอุบล พ่อเคยทำไหม ไม่เคย
เคยแบบดูเป็นดู
ไม่เคย แต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แล้วนะ
เหมือนที่ทำ แหนมเนื้อแหนมหมูแหละ
<laughs> อ่า ทำได้ก็ เออ ก็อร่อยอยู่
เนี่ย นี่มันแปลกที่ว่าจะมีไข่นะ
อืม อันนี้มันเพิ่มไข่เข้าไป ถ้าเฉพาะไข่เฉยๆมันจะแข็งนะคะ มันจะไม่อร่อย นี่เราเอาเนื้อ เอาไข่ พวงไข่ ไปฉีกนะคะ เพื่อไป คลุกเคล้ารวมกับเนื้อที่เราคลุกไปเมื่อกี้นะคะ คลุกเคล้ากับส่วนผสม ที่บอกไป เอาเฉพาะไข่ ไอ้ที่พวกเยื่อที่เยื่อหุ้มไข่ก็เอาออกซะใช่ไหม เดี๋ยวมันจะไม่เข้าเนื้อใช่ไหม
ใส่ไปด้วยกันนี่แหละ
ทิ้งใส่ก็ได้ อ่า ใส่ด้วยกันก็ได้ ไม่เป็นไร กินได้ ฉีก ฉีกถุง ฉีกถุงไข่ อืม เพื่อให้ไข่ออกมาเยอะๆเลยเออ
ไข่มันยังไม่ เป็นไอ้นี่
ไข่ยังไม่ค่อยแก่ใช่ไหมไข่ยังอ่อน
ไข่มันไข่ยัง
เออ ไข่ยัง เริ่มเป็นเม็ด แต่ว่าไม่ ไม่ได้เป็นเม็ดใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ ก็ได้อยู่ ทำกินได้อย่างเงี้ย
เยอะแค่นี้ก็เยอะ
ใช้เวลา หมักกี่วัน
พรุ่งนี้มาเดินก็กินได้แล้ว
อ๋อสองสามวันก็ได้แล้ว คล้ายๆแหนม เนาะ คล้ายๆแหนมหมู คลุกเคล้าละ พอได้แล้วไหม
กระปุกนั่นก็ใส่ได้นะ
ใส่กระปุก
ปุกที่ล้างเมื่อวานเนี่ย
อ่า เดี๋ยวลุงบอกว่า จะเอาใส่กระปุกพอดีมีกระปุก ที่มีฝาปิดนะคะปุกพลาสติกมีฝาปิด เป็นกระปุกที่ใส่ขนมหวานมา ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ
แล้วก็เวลาใส่ไปแล้วก็ปิดที่ดีๆแล้วก็ใส่ถุง
อ่า อ่า ตอนนี้เราจะใส่ใส่กระปุกพลาสติกนะคะ เออขยำเข้ากันแล้วใส่กระปุก ปิดฝาไว้ เวลาเราจะทานเราก็ ตักไปทำให้สุกก็ได้ค่ะ ไปรวนไปอะไรทำให้สุก ดีไม่ดี สามกระปุกนี่ก็พอดีเลยไม่ทันได้ห่อแล้วมั้งพ่อ เนี่ยเยอะอยู่นะ อืม จุอยู่จุอยู่ อืม
ปิด
อ่า ปิดฝา อืม
แล้วก็ใส่ถุง
อืม
มัดปากให้ดีๆ
พอยัง ปิดตาไว้
พอดีเลย
เออ น่าจะใส่พอดีเลยสามกระปุก ดูมันเยอะแต่ว่าไอ้ไอ้นี่สามอันนี้มันพอดีเลยกระปุกสามอันนี้จุ จุเยอะอยู่เนาะพี่เนาะ อืม
หอม
หอม หอมกระเทียมเหรอ อืม อ่า การทำส้มไข่ปลา กับเนื้อปลาเนาะ เสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นรอทานเลย ประมาณสักสองสามวันนะคะแม่
ใส่
อ่า ได้สามกระปุก <laughs> ก็เยอะอยู่แหละ ตัวเดียวนะปลา
เดี๋ยวใส่ถุง
อืม แล้วก็แล้วก็ไปเก็บในการใส่ถุงผูกปากไว้ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องเนาะ สำหรับการทำส้มไข่ปลาก็ขอ จบ คลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ